เช็ดโด ตรังเดียวเลย วิกนิกนี่เตียบขางปลอ
เอ้ยตัดซะ
โอ้ยนะ ลืมน้ำหนักโนใจเกย
เออสละ
ก็สวัสดีแมวบางปอกรุ๊ปเนี่ยนะบ้าง ก็สวัสดีตาข้างบ้านด้วยนะครับ
ตาหมาไม่กี่บัวโน
ก็วันนี้ได้อะไรครับ มาดูครับนี่มาทายกันดูว่าเราได้อะไรนะครับ พี่สันส่งอะไรมาให้นะครับ นี่มาดูนะครับ เป็นหนังสือหรือเป็นอะไรครับ เดี๋ยวจะให้นะแกะให้ดูนะครับ มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่ามันเป็นอะไรนะครับ
ใบ
อ้าวหรือเป็นใบ
อันนี้หรือเปล่า ใบอนุญาต
ไม้หรือเปล่าครับ หรือเป็นใบอนุญาตในการขับเรือดำน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเอา เดี๋ยวให้น้าแกะดูนะครับ เอาแกะให้ดูหน่อยครับ
นะข้างบ้านนะ
เอา
เก๊ะแบบก้อนเก๊ะสะโม
เดี๋ยวก็ไม่ได้กับเขาเลยนะเดี๋ยวไม่ให้เลยนะ
ที่ในเมื่อเขาแหกอีก
ผมขอแล้วกันนะไม่ได้มาก็ขอ
ก็เฮ้ยเก็บไปนี่เราก่อนเก็บอุปกรณ์เราก่อนนะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วนะอุปกรณ์เรานะ
ก่อนกัน
มันจะมืดๆหน่อยนะครับ พี่น้อง ไหนแทนแทนแทนเฮ้ยยังนะครับยังนะครับ
เลย
ใจเย็นๆนะครับ
ให้มัดกระดู
ก็ พี่น้อง FC ที่อยู่ละแวกแถวนี้ก็ ถ้าเจอคลิปนี้แล้วก็รีบๆมานะครับว่า
เดี๋ยวเราจะเอาโตปาดออกนะ
เรา
ใช่แล้ว
<laughs> มีอะไรมาแจกนะครับ ก็
นี่ครับโอ้
มีตื่นเต้นกันนิดหน่อยนะครับลายมือพอได้นะครับ
ลายมือ ใช้ได้น่าจะเป็นเสมียน
เอาเราก็ต้องใช้อุปกรณ์
ใช้อีโต้เนี่ย
ใช่
ใช้อีโต้หั่นเลยนะ
มันจะมืดหน่อยนะครับ
ความฝันของเด็กบ้านนอก
ส่งมาไกลนะครับนี่
มีอยู่นะ
อ้าวแมวหายแล้ว
อ้าว
โอ้สีคิว บนสีคิวให้ลองเวกเย็ดเอินเอา
อ๋อไม่ได้กดกันสั่นไว้มั้งครับนี่เหมือนจะ
เมื่อซาเย็ดเวงลิเวอร์พูลเมื่อหาตัว
อันลองแวะยุ่งอันลองแวะยุ่งแทนแทน
ให้ตายเถ
มันคืออะไร
ไอ้อะไรอ่ะ
อะรถไถคนโคก
มันคืออะไรอ่ะ รถไถทองคำใช่ไหม อู้
สายทำมาหากินนะ
โอ้สุดแวงเลยน
ไม่ได้ทำมาหากินเลยนะ
ไม่ได้ทำมาหากินเลยนะวันนี้
ะ
อ๋อนี่นะครับ
นะ
อันนี้อะไร คนโคกโคกไหน
โคอีเลิง
โคกหนองแวง
<laughs> ก็อันนี้คนโคกเดี๋ยวในตัวไรเดี๋ยวหันมานี่หน่อย
โอ้หนุ่มบ้านนี่
เดี๋ยวรีวิวให้พี่สันดูหน่อยนะครับ
โอ้
คนโคกรถไถทองคำนะครับ YouTube อันนี้อะไร Facebook นะครับ Channel
1,000 บาท
ก็มูลค่า 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวไปรับกับพี่สันเลยนะครับถ้าใคร ดูคลิปนี้ก็มาเอานะครับมีน้อยนะครับ
ก็สิบลายเรื่อง
แล้วก็อันนี้อะไรนะในสออัน
นี่
แต่ทำมาหากินนะ
นี้สายไม่ทำมาหากินนะครับ
นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียวนะครับตัวข้างล่างนี่ก็สายทำมาหากิน
เอ้ยไม่ก็ขโมยเอง
ก็ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ ก็สนใจติดต่อพี่สันพี่เอ
โหกันมุ้ยเอง
ก็
บาย
อ๋อแผ่นใหญ่ก็มีนะ
ใช่แล้วนี่
อ๋อดูเอาแผ่นใหญ่มาให้ดูหน่อยนะครับ
ใส่ทำมากินก็สิบลายเรื่อง อันนี้ก็รถไถ
ก็รีวิวโดยหัวไฟเทคทีมนะครับ ก็ ขอบคุณไปทางพี่เอแล้วก็พี่สันด้วยนะครับ ถ้าพี่เอพี่สันเห็นคลิปนี้ก็ส่งมาอีกนะครับ
ใช่แล้วไม่
เหมือนจะไม่พอนะครับ
เอาอันใหญ่นะ
เอานี่นะ
อันแบบนี้นะ
ก็พี่น้องก็
กันได้ใช้กรอบแคบ
ดูคลิปนี้ก็มาถึงบ้านเลยนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับ
นี่อ่ะที่
ก็ฝากไปทางพี่ เอ็มคนละฝันด้วยนะครับ
เฮ้ยมา ก็คุณนิกเอง
อ๋อตัวนี้มีตัวเล็กด้วยนะครับกี่แผ่นนะประมาณกี่แผ่นในซอ ดูนะ
อันนี้คือคูปอง
เกือบดูบอกว่าดูเพนกวินเลยนะครับโอ้ออกแบบได้สวยนะพี่เอนะครับ
พูดไปอ๋อ
14
พูดไปอ๋อ
อ๋อสวยเลยนะครับนี่
อันนี้ก็อ๋อ
ไม่ 3M นะครับ
รถไทยทองคำ 14
เหมือนภาพยนตร์เลยนะครับนี่ สายไม่ทำมาหากิน
ชอบว่าในนิ่งไปชอบชอบอ่านดอลทรูนิ่งนะ
<laughs> ใช่แล้วครับนี่ที่เป็นมีหมวกด้วยเนาะ
คนดอลทรูนะ
10
แจ๋วๆเลยพี่เอ
อันนี้10
10 แผ่นนะครับก็ได้อยู่ประมาณ10 ท่านนะครับ แล้วก็
ชาหมดอดรีบนะ
ใครได้แผ่นใหญ่ก็ไม่ได้แผ่นเล็กนะ แต่ผมขออย่างละ
อย่างละอัน
เอาอันนี้ยงเอาไปได้
เอาของเราก่อน
โอ้โห
นี่ได้แล้วนะครับ
เราไม่น้อยหน้าเลยนะ
ของพี่เอ สายทำมาหากินนะครับนี่ แล้วก็ของพี่สันไหนพี่สัน ได้2 แผ่นนะ
นั่นโนมู
ไหนล่ะแผ่นใหญ่นะแผ่นใหญ่มีกี่แผ่นนะครับ
นี่
สี่แผ่นอย่างละสอง
อ๋ออย่างละ2น่าจะให้พี่เอ็มคนละฝันหนึ่งนะครับใช่ไหม
เอาอย่างใดอย่างหนึ่งคนละ
เอาโนอันนี้มุย
ครับ เอา
อย่างนี้นะ
ของเราอันไหนอันนี้ เดี๋ยวให้พี่เอ็มนะครับ
ชอบกะดอทรูนี่นะ
แล้วก็แผ่นเล็กก็แจกกันนะครับ
ใช่แล้ว
แบ่งกัน
ไปจะเป็ดบอลนี่
เป่ายิงฉุบเอานะใครอยากได้อันไหน
นี่ครับ นี่ ก็ตัวนี้ก็แบ่งกันนะครับ
ให้เป่ายิงฉุบเอา
เอาให้นะข้างบ้านไหม เอาอันไหนให้เลือกเอาแผ่นหนึ่งครับ
แล้วนะ
ไปแล้วเอ้ยดอนคุยว่าคะแนนเจ้ากลัง
เอานะไม่เป็นไรครับเอา
ไม่เอาไม่เอา
ย
ดอนคุยดอนีทุนมา
อยากดูอ่อนชาแลกยัง
คุยตาม
มัน เอา ของพี่สันนะครับเดี๋ยวให้ตาข้างบ้านเดี๋ยวจะน้อยใจเอานะครับ
ใส่ไปอ่านน่ะคนโคกเองไหม
เอา
นี่ก่อนนี่ก็เบิ้ลชาแห้หนึ่ง นี่อ่านหนึ่งเนาะ
เวลาให้มาไม่มานะ
เวลาอย่างนี้นะ
เวลาอย่างนี้เสือกอยากได้นะครับ
อยากได้อันใหญ่นะ
อยากได้ดอทรูนะ
แหมหน้านะหน้าตีนะ
ไม่อาคีถึงบ้านแจ้งก็ปืนบ่าก็กูเรื่องไงก็เบาบ่
นี่
บอกว่าให้พี่เอ็มไหนก็พี่เอ็มไม่ได้อยู่เนาะก็แย่งเอาเนาะ
จู่ น่าเอาหน่อยนะ
ก็ขอบคุณ
คนโคก
อีกรอบนะครับพี่เอและพี่สันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงมือ
ถึงมือโจรแล้ว
นายสอเบนซินแล้วก็ นายตัวร้ายนะครับ ก็ได้รีวิวให้ เดี๋ยวว่าไม่ถึงนะครับ มาในสภาพที่ดีเยี่ยมนะครับ
บาโซลง
ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็
เอไปได้ที่แรกมั้ง
ฝากลาพี่เอพี่สันไปด้วยนะครับ ก็ฝากลา FC
ไม่พอ ไม่พอนะ
ฝากลา FC มันไม่พอนะครับ ฝากลา FC ทุกท่านไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
จุดนี้เตือนจุดนี้เตือนเด้อ
ก็รีบๆนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ มาถึงก่อนได้ก่อนนะครับ
ให้พี่เอ็มมาเป่ายิ่งฉุบเอานะ
PM ก็รีบๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนแปะสติกเกอร์นะครับ สวัสดีครับ
เออเราจะแปะคืนนี้แหละ เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้นะเราจะแปะตรงนี้แหละ
<laughs> ผม จะไม่นอนเลยนะครับ
เดี๋ยวเขา มาแล้วก็เอา